สวัสดีครับผมร้อยล้านแม็กกู๊ดคาร์นะครับวันนี้จะมาส่งมอบรถยนต์ให้กับลูกค้าสวัสดีครับพี่กิติ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับรถสวยถูกใจไหมครับ
ถูกใจครับผม
สวยถูกใจเนาะนิสสันนาวาร่า
ครับ
ดูมาหลายคันแล้ว
ใช่
ถูกใจคันนี้
ใช่ครับ
ครับผมแล้วขอถามพี่กิติหน่อยนะมาซื้อรถที่เนี่ยแม็กกู๊ดคาร์เนี่ยใครแนะนำมาหรือว่ารู้จักยังไงมาครับ
มีคนแนะนำมาครับ
มีคนแนะนำมาโอ้หนึ่งในนั้นก็เป็นพี่ชน
ครับผม นี่นี่ครับ
เป็นนายกเนาะ แล้วก็พี่ประทีปอ๋อพี่ก็ทำงานที่เดียวกันเนาะออกกันไปหมดแล้วหลายคันแล้ว
ครับ
อ๋อแล้วพี่แนะนำกันมานะมาซื้อที่นี่แม็กกู๊ดคาร์แล้วถามอีกอย่างหนึ่งว่าทำงานอะไรกันที่มาออกรถคันนี้
ครับผม ผมเป็นพนักงาน
บอกบอก เป็นพนักงาน
ขององค์การบริหารส่วนตำบลครับผม
ที่ไหนครับ
นาบ่อคำครับ
นาบ่อคำเนาะโอเคที่นาบ่อคำโอ้ชื่อก็บอกแล้วนาบ่อคำครับมีแต่ทองคำเนาะโอเคแล้วถ้ามีโอกาสเป็นไปได้เนี่ยจะแนะนำลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆมาออกรถที่แม็กกู๊ดคาร์อีกไหมครับ
ครับผม แนะ
บอกดังๆเลยครับ
แนะนำครับผมบริการดีครับรวดเร็ว
รวดเร็วทันใจ
ครับผมไวมากเลย
ไวมากเลยครับผมเป็นไงครับขอสินเชื่อวันหรือสองวันหรือมากกว่านั้นครับ
ครับ สองวัน
สองวันอนุมัติแล้วโอ้โหเยี่ยมจริงๆเลยเนาะ
ครับผม ครับสุดยอด
แม็กกู๊ดคาร์กับทีมงานพวกนี้เนาะ
สุดยอดครับ
จัดไฟแนนซ์อะไรให้ลูกค้าดีหมดเลยอ่ะขอบคุณพี่กิติมากนะครับขอบคุณนายกด้วยนะครับสวัสดีคร
ครับผม ครับสวัสดีคัรับ
บ โอเคครับ บ๊ายบาย